เลยเลย จับไปงานมันเลย
โอ้จับมือเลยเป็นบ่
เอาไปใส่นี่คือสร้างมาหลายเดี๋ยววันนี้
สวัสดีครับพบกับผมช่องขาซ่าบอดอ
ได้ครับ
ฮะ
ไปทางไหนไปทางมุกฟัง จักตัว
หกตัวไหม
เช็คตัวเลยอ่า
เอาไปลงใส่ตัวหนึ่งมาดิ
สามตัวไปไหนหน่อย
คนสั่งได้ยัง
ผมสร้างขอหลามครับ ก็มาจาก
พระจักรขรามขรามเนี่ยครับ มันก็คือกันอันหนึ่งธรรมจักร
เอออันนั้นขอหลาม
ไอ้ขรามโค
เออ
อันใดบ่แม่นอันดวงบัวสอง
วันละดอกบัวสองอัน ดอกบัวสองเสมาสาม
สี่ห้าสาม
เอาขอหลามหนึ่ง
เออซื้อสีเช่มาอีกหนึ่ง
งาน
ได้อยู่รถไง แห้งบ่ถึง
นะ
แห้งพอถึง
แห้งมาถึงจะดูได้ล่ะ
รถสีเดิน
โอ้ยรถใหญ่เนาะก็ซื้อซื้อรถเจ้าได้สองคันพุ่นเนาะ รถเจ้าคันหนึ่งซื้อรถใหญ่ได้สองคันพุ่นแม่
แม่น
เฮ้ยโสเราซื้อมาสี่สิบกว่าห้าสิบนึงรถเจ้ายังล้านกว่าล้านสอง
แต่ไม่โคคู่โบตาหน่อยคันละล้านกว่า
ฮะ
ไม่โคคู่โบตาหน่อยคันละล้านกว่าพุ่นเนาะ
ถึงว่า
โอ้ยบอกว่าได้เลย
ได้เนี่ยรถเกี่ยวคู่ตาแล้วก็ล้านเอ็ดล้านสองพุ่นเนาะ ของไอ้โสยังคันละสี่แสนนึงรถใหญ่อยู่แหละแต่ว่าคันละสี่แสน
เกี่ยวปั่นรถไหม
ไปสุรินทร์เนี่ย อันแนวลงทงแดนคู่โบตาหน่อยเอิ้นกันมาแตกสวดๆ
ป้ามาผูกป้ามาผูกไปเห็นบ่
เออหน้าทงอันหมองเจ้าไปหาข่อยนั่น ที่แรกเห็น ลงพ่อใหญ่ไปเห็นบ่ ทงอยู่ข้างหมองนอนนั่นน่ะหมองเฮียพยาบาลนั่นทงใหญ่ๆน่ะ
เข้ามาเกี่ยวกันเด้บาดนี้คงอยู่ใน
ทงนี้ก็ได้เกี่ยวกันเด้ออันเฝ้าเกี่ยวทงอันอันอันอ้ายพยาบาลเราขึ้นมาเกี่ยวกลับขึ้นมายังไงเขามาเตี้ยงในคูโบตาหาขั้นยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำ
เดี๋ยวว่าเขามาแก่แล้วบ่มาเจ้าบ่ได้เกี่ยวเลยเดี๋ยวว่า
มาแล้วพูด มันอยู่ข้างในไม่มีใครเห็นได้บาดนี้จะเกี่ยวมัน
ยามมื้อเช้าอั่น ยามมื้อเช้าหมู่นี้หัวตะลุกเช็ครถพากันออกบ้านบึมบั่มบึมบั่มพุ่นเนาะ
ตุ๊กตา
แม่นแต่ว่าขับอยู่พุ่นเขาเจ้าบ่เกี่ยว แต่ว่าอั่นตื่นเช้าขึ้นมามีปัญญาเกี่ยวเกี่ยวเลยเนาะ สิเกี่ยวแต่เช้าปานใดเขาเจ้าก็ว่าอยู่หั่นเนาะ
น้ำขึ้นไม่เกี่ยว
ค่ำมาเพิ่นให้เข้าบ้านเนาะ
<laughs> มันก็เหมือนหมดแล้ว มีเป็นรอยก็บ่แล้วเด้อ
ดูหน่อยไหม
แต่ว่าอั่น ได้ไวอยู่เดะแต่ละมื้ออยู่หั่น
อันนั้น มันได้ไว้อยู่แต่ว่ามันนั่นเฮาที่ที่บ่ได้เฮาอย่างนี้ไปไสก็บ่ได้ได้หนีที่บ้านนี่
บ่แล้วมันบ่แล้วง่ายหรอก
บ่แล้วง่ายแล้ว จะไปง่ายรถกลับกับบ่ทันแล้วอยู่บ่ทันแล้วอยู่บ่ทันแล้วได้เจ้าบ่เกี่ยวยามคืนนำ
มีแต่พญนี่แหละว่าใหญ่โลกเขาบ้าน
โอ้ยต้องหมุนได้ง่ายมันทางเขาไปเพราะหลงหมด ลากลากออกมาจากลากเขาไปเอาเอาแนวไปหลงออกมาต่าง
ป้ายางพี่
รถใหญ่แฮงไปเนี่ย
นี่วิกเตอร์มาส่งธรรมาสไว้ อุบลยโส แปดเมตรครับ ความยาว วิกเตอร์ ห้าร้อย ความเกิดแก้ ตรงนี้ หกตัว ส่งธรรมาส อันนี้มาส่งเก้าตัว งานชุดอีกหนึ่งชุด ก็ไทเท ยังไม่ทำปู้ครับ เกี่ยวข้าวอะไรไปทำปู้ กระทะฟุกเดช ฮีโนวิกเตอร์ คันนี้แปดเมตรครับแปดเมตรยี่สิบ แอฟซีพิเศษ
กลางกับไป กลางกระวบกลางกระวบ ว้าห่างเขาจะไป
ไว้กับความมากก็ต้องห่วง ให้ได้กระคง
ไอ้ นี่แน่ว่ามันขวบก็ขวบเขาก็เลย
อ๋อไปส่งอีกเจ้า ก็จะเป็นภายในครับ วิกเตอร์ห้าร้อย
อืม เอาตังค์ครับ
เช็ค
ร้านนี้จ่ายสดก็เชื่อไม่ต้องมีเครดิต
ร้านในใจสุดดิ
<laughs>
รอตังก่อนครับจ่ายสดครับร้านนี้โอเคดีครับ เอาจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องขาซ่า บอดอครับสวัสดีครับ